สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับครูเจนค่ะ
แล้วก็คุณครูป้าแอนค่ะ
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ เรียนรู้หน่วย ผักและผลไม้กันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเจนกับคุณครูป้าแอนนะคะ มีผลไม้ของจริงมาฝากนะคะว่าเรามาเรียนรู้กันว่าวันนี้ผลไม้ที่คุณครูเจนกับคุณครูป้าแอนมีมาฝากเนี่ยมีชื่ออะไรกันบ้าง มาเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ อ่า ครูป้าแอนมี ลำไยนะคะ ลำไย ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า longan longan นะคะ ลำไยค่ะ longan ลำไยค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผลไม้ชื่อว่าแอปเปิลค่ะ แอปเปิลนะคะ จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า apple apple ค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ apple ค่ะลำดับต่อไปค่ะ
ผลไม้ต่อไปนะคะ เด็กๆจะต้องเคยทานกันแน่ๆเลยนะคะ อันนี้
นี่มีประโยชน์อะไรบ้างคะครูป้าแอน
ผลกลมๆสีเขียวนะคะ มันจะมีวิตามินซีเยอะมากนะคะ อันนี้ กัววา กัววา ฝรั่งนะคะ อันนี้เด็กๆจะเคยทานกันบ่อยๆเลยนะคะ ทานแล้วฟันของเด็กๆก็จะสะอาดด้วย แล้วก็ได้รับวิตามินซีจากผลฝรั่งนี้ด้วยนะคะ กัววาค่ะ
มาดูกันว่านะคะ อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นผลไม้ชนิดไหนและชื่อว่าอะไร นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือส้มค่ะ ส้มภาษาอังกฤษว่า orange orange นะคะ orange ก็คือส้มค่ะ ส้มนี้มีจำมีลักษณะรสชาติเป็นไงคะครูป้าแอน
เปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่คุณครูป้าแอนอยากจะให้เด็กๆลองดู
ค่ะ
แอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็ส้มนะคะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูค่ะว่าระหว่าง แอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็ส้ม อ่า ผลไม้ชนิดใดมีขนาดใหญ่กว่ากันนะคะ
อืม อันไหนใหญ่กว่ากันคะ
อันไหนใหญ่กว่ากันเอ่ย อ่า เด็กๆจะต้องทายว่าแอปเปิลแน่เลยนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ ขนาดใหญ่ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า big นะคะ ขนาดเล็ก ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า
Small
small นะคะ small แปลว่าเล็กนะคะ big แปลว่าใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะผลไม้ต่อไปอู้น่าทานมากเลยค่ะแต่ก่อนจะทานนะคะเด็กๆก่อนจะทานผลไม้ทุกอย่างเลยนะคะต้องล้างให้สะอาดนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็ ดูด้วยนะคะว่ามีผลไหนเน่าเด็กๆก็จะเลือกออกนะคะต้องล้างให้สะอาดเพราะว่าผลไม้บางชนิดเนี่ยเขาจะฉีดยาฆ่าแมลงนะคะถ้าทานเข้าไปเด็กๆก็อาจจะปวดท้องได้นะคะผลไม้ชนิดนี้นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า grapes grapes นะคะมันจะเป็นพวงมีลูกอย่างนี้เยอะแยะอย่างนี้นะคะเด็กๆคนไหนที่ไม่ไม่ชอบนะคะว่ามันเปรี้ยวหรือว่ามันไม่อร่อยนะคะลองทานดูเพราะว่าในผลไม้แต่ละชนิดจะมีวิตามินซีนะคะแล้วก็มีเกลือแร่ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเด็กๆนะคะ
อ่าเดี๋ยวค่ะคุณครูป้าแอนเดี๋ยวคุณครูเจนมีเสริมนิดนึง อ่าอันเนี้ยคือองุ่นใช่ไหมคะคุณป้าแอน
ค่ะ
มันจะมีลักษณะสองสีนะคะมันจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีอะไรคะคุณป้าแอนสี
green
กรีนคือสีเขียวอันนี้คือสี
เขียว นะคะ purple
สีม่วงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูป้าแอนกับคุณครูเจนนะคะนำผลไม้แต่ละชนิดมาให้เด็กๆดูนะคะเพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้เกิด ความอยากรับประทานกันนะคะเพราะเด็กๆบางคนเนี่ยพอเห็นผลไม้โอ้ไม่อร่อยอันนี้เปรี้ยวอันนี้ไม่ไม่ไม่อร่อยอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆลองนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่ ล้างผลไม้นะคะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะเย็นๆเลยแล้วเราก็เอาออกมาทานกันนะคะอร่อยมากเลยค่ะ นะคะ
ก็วันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูเจนและคุณครูป้าแอนนะคะนำกิจกรรมเสริมประสบการณ์มาฝากเด็กๆคุณครูเจนกับคุณป้าแอนหวังว่าเด็กๆคงได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะได้เรียนรู้ชื่อของผลไม้รสชาติของผลไม้สีของผลไม้และคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คุณครูเจนกับคุณครูป้าแอนมาฝากวันนี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูป้าแอนกับคุณครูเจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ส้มตำมะละกอส้มตำส้มตำมะละกอส้มตำสับสับตำตำตำให้อร่อยเหยาะน้ำตาลน้ำปลานิดหน่อยเหยาะน้ำตาลน้ำปลานิดหน่อยหยิบปลาร้าตัวน้อยมาใส่ในส้มตำเพียงชึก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 เพียงชึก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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับครูศรีและก็ครู
จูนนะคะ
ครูจูนอีกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุณครูศรีก็มีกิจกรรม วิทยาศาสตร์นิดๆหน่อยๆมาให้เด็กๆนะคะอ่าเด็กๆเห็นที่ครูสีไหมคะ อ่ามันคืออะไรคะ
ผักกาดขาวนะคะ
อ่ามันคือผักกาดขาวเมื่อกี้ครูสีไปเอามาจากในครัวอีกเช่นเคยค่ะ อ่าต่อไป คืออะไรคะ
น้ำนะคะ
ว้าวเก่งจังเลยน้ำนี้สีอะไรคะเด็กๆมีสีไหม ไม่มีสีสันนะคะมันก็คือสีธรรมดาของน้ำนี่เองนะคะอ่าต่อไป เด็กๆรู้จักไหมคะนี่คืออะไร รู้จักไหมคะ
ผงสีผสมอาหารนะคะ
อ่านี่คือผงสีผงที่เขาใช้ผสม ในอาหารให้มีเป็นสีต่างๆนะคะอ่าต่อไปมันมีสองชนิดนะคะสีผสมอาหารนี้มันมีสองชนิดคืออันนี้ชนิดผง
ผงค่ะ
แล้วก็อันนี้คือชนิดเป็นน้ำนะคะอ่าต่อไป
ชนิดน้ำนะคะ
เด็กๆรู้จักไหมคะนี่คืออะไรคะ
ช้อนนะคะ
อ่าช้อนเดี๋ยวครูศรี จะบอกทีหลังว่าครูศรีจะเอามาทำอะไรนะคะต่อไป อันนี้คืออะไรคะ
แก้วนะคะ
อ่าแก้วน้ำครูศรีมีแก้วน้ำสองไซส์อ่าที่ครูจูน ก็คือแก้วน้ำเหมือนกันแต่แก้วน้ำอันใหญ่ ของครูศรีอันเล็ก อ่าเห็นไหมคะ อ่าแก้วน้ำสองไซส์ไม่เท่ากันนะคะอ่าต่อไป เรารู้จักอุปกรณ์ไปแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวครูศรีก็มาจัดการผ่า ไม่ใช่ผ่าค่ะตัด
ตัดเอาท้ายมันออกนะคะ
เอาเอาหัวของผักกาดขาวนะคะเอาออกไปนะคะอ่าแต่ขั้นตอนนี้เด็กๆทำเองไม่ได้นะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเพราะว่าเราต้องใช้มีด
มีดนะคะ
ในการตัดนะคะอ่า เดี๋ยวครูศรีจะทำการตัดให้เด็กๆดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะออกมาเป็นสองส่วนแล้วส่วนนี้ ใบ ส่วนนี้โคนของผักกาดนะคะอ่าครูศรีไม่ใช้ส่วนนี้ครูศรีก็วางไว้ครูศรีจะใช้ส่วนตรงนี้ของมันนะคะ อ่าครูศรีจะใช้ส่วนตรงนี้ของมันนะคะอ่าวาง ขั้นตอนต่อไปค่ะครูศรีจะใส่น้ำอ่าลงไปในแก้วอันใหญ่ที่ครูจูนถือเมื่อกี้สองช้อนสองแก้วค่ะ นะคะครูจูน ครูจูนนับให้ครูศรีด้วยนะ
ค่ะ แก้วที่หนึ่งนะคะ เทน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ แก้วที่สองนะคะ
อ่า เอาต่อไปค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเทน้ำให้หมดก่อนใส่ในทุกแก้วเลยค่ะครูจูนค่ะ อ่าคุณจูนนับด้วยนะคะ
หนึ่งแก้วนะคะ สองแก้วค่ะ
อ่าระวังเตรียมไว้ค่ะแก้วต่อไปค่ะ
หนึ่งแก้วเหมือนเดิมนะคะ แก้วที่สองค่ะ
อันแก้วนี้ครูสีขอหนึ่งแก้วเพราะว่าครูสีจะหยดด้วยสีน้ำ
ได้เลยค่ะ
สีผสมอาหารที่มันเป็นสีน้ำอยู่แล้วนะคะอ่าอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอ่า ต่อไปนะคะเดี๋ยวเด็กๆดูนะคะว่า ครูสีจะ ตักช้อนนี้ครูสีจะมาใช้ตัก สีน้ำสีผสมอาหารที่มันเป็นสีน้ำหนึ่งช้อนลงใน น้ำที่ครูสีใส่ไปในหนึ่งแก้วเด็กจำได้ไหมเอ่ยว่า แก้วไหนครูสีใส่น้ำหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแก้วถ้วยนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือสองแก้วน้ำ
สองแก้วนะคะ
น้ำก็จะไม่เท่ากันเห็นไหมคะเด็กๆของครูสี มีน้ำนิดนึงของครูจูนมีน้ำเยอะกว่านะคะอ่าเดี๋ยวครูสีจะใส่สี สีดำ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Black นะคะ สีดำค่ะ
อ่าหนึ่งช้อนนะคะเด็กๆช่วยครูสีจำด้วยค่ะครูสีขี้ลืมค่ะ อ่าแล้วเราก็ใช้ช้อนโคนลงไปค่ะอ่าต่อไปให้ครูจูน
นี่สีมันก็จะออกแบบนี้นะคะ
อ่าสีดำนะคะ อ่าครูจูนเอาก้าน ผักกาดขาวใส่ลงไปเลยค่ะ
เด็กก็นำผักกาดที่ผู้ปกครองตัดให้เรียบร้อยแล้วนำมาใส่แก้วได้เลยนะคะ
อ่าต่อไปครูสีจะใช้สีเขียวหนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ อ่าแล้วก็ใช้ช้อนโคน
น้ำก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้วนะคะ แล้วเด็กๆก็นำผักกาด จุ่มลงไปเลยค่ะ
อ่าทีนี้ครูสีจะใช้ผงสีผสมอาหารเป็นผงแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเด็กๆดึงเองไม่ได้นะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กดึงเองเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะ นะคะ
อ่าเด็กๆจะเห็นนะคะ มันเป็นผงแตกต่างกับเมื่อกี้ที่เป็นชนิดน้ำนะคะ
อ่าอันนี้มันเป็นผงแต่พอละลายแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่มันก็ ใช่ค่ะ มันก็ออกสีเหมือนกัน อันนี้เป็นสีแดงนะคะ
อ่าเดี๋ยวครูจะคนให้มัน ละลาย ทั่วทั่วทั่วทั้งแก้วเลยนะคะ
แล้วก็นำผักกาดมาใส่ลงไปเลยค่ะ
แล้วอีกแก้วหนึ่งเดี๋ยวครูศรีจะใส่ให้เด็กดูโดยที่ครูศรีใส่น้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ ว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ ผักกาดไหมคะ อันนี้ครูศรีขอใส่ ผงแก้วเหมือนเดิมนะคะน้ำเปล่าไม่มีสี นะคะ
แก้วนี้จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ไม่มีสีเลย
อ่านะคะผักกาดอันนี้พอเราแช่แช่สีลงไปแล้วนะคะในผักกาดอันนี้ที่เราแช่ลงไปนะคะเด็กๆก็รอดูการเปลี่ยนแปลงของผักกาดนะคะถ้าเวลาเหมือนห้านาทีเนี่ยมันก็จะเห็นแต่ว่าไม่เยอะนะคะถ้าเด็กๆอยากให้ผักกาดดูดสีขึ้นมาเยอะๆเด็กต้องใช้เวลาสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ว่า แต่ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะมันก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นอันนี้คือเป็นการดูดสี เป็นการดูดสีของผักกาดขาวก็คือ อ่าพืชผักเนี่ยเขาจะดูดอาน้ำและอาหารไปทางไปเลี้ยงลำต้นหรือใบ นะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายแล้ว แล้วก็คายน้ำออกมานะคะอ่าเนี่ยมันก็จะขึ้นเริ่มเริ่มจะขึ้น นะคะกิจกรรมนี้ ก็ ฝึกให้เด็กรู้จักการรอคอยนะคะแล้วก็ฝึกการวัดการตวงถ้าเด็กๆไม่วัดไม่ตวงน้ำนะคะเด็กๆใส่น้ำเยอะไปใส่สีน้อยเกินไป สีที่ออกมามันก็ จะไม่เข้มข้นมันก็จะเป็นสีที่จืดจางทำให้เด็กๆเห็น การเปลี่ยนแปลงของผักกาดเนี่ย น้อยลงอ่ะเด็กๆคะเดี๋ยวครูศรีจะทิ้งอ่าผักกาด เปลี่ยนสีผักกาดดูสีไว้หนึ่งคืนนะคะเดี๋ยว
หนึ่งคืนนะคะ
เด็กๆคอยมาดูกับครูศรีนะว่า มันจะดูดได้ดังที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่าเด็กๆคอยติดตามนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้ครูศรีไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกับครูศรีใหม่นะคะ อ่าบ๊ายบายไปแล้วนะคะ ตะเกียวเด็กๆคะวันนี้ครูศรียังอยู่ชุดเดิม เห็นไหมคะไม่อาบน้ำทีเพราะว่า อยู่ที่โรงเรียนหนึ่งคืนนะคะอ่าเด็กๆมาดูผักกาดของครูศรีเป็นไงคะ
เปลี่ยนสีแล้
ว้าว
วเห็นไหมมีสีสันสวยงามเลยค่ะ
ว้าวครูจูนขาทำไมมันสวยอย่างนี้คะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าผักกาดมันได้ดูดสีขึ้นไปตามใบมันและก็ลำต้นของมันแล้วนะคะ
โอ้ ครูจูนครูศรีไม่เคยเห็นเลยอ่ะเพิ่งเห็นนี่แหละ โอ้มันออกสีชัดเจนเลยนะคะ อ่าสำหรับเด็กๆถ้าอยากสนุกแบบครูศรีเด็กๆก็ ไปฝึกหัดทำกันนะคะอุปกรณ์ก็ไม่ได้ยากนะคะอ่าดังที่ครูศรีบอกว่าบอกมาเมื่อวานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ นะคะครูศรีก็มีชื่อคลิปว่า อามหัศจรรย์ผักกาดเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีนะคะ
นะคะอ่าถ้าเด็กๆอยากสนุกแบบครูศรีเด็กๆก็ไปฝึกทำนะคะวันนี้ครูศรีกับครูจูนขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสด ค่ะ
เด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆจะมาพบกับคุณครูเบลและคุณครูป้าแอนนะคะ โดยผ่านการเล่านิทานนะคะ วันนี้นิทานที่คุณครูเบลจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ จะจะผ่านจะเรียนรู้ในเรื่อง ผักผลไม้นะคะะเดี๋ยวเด็กๆมาฟังนิทานของคุณครูเบลและคุณครูป้าแอนดูนะคะ
นิทานเรื่องน้องข้าวหอมไม่ยอมกินผัก
ข้าวหอม does not eat vegetables.
เรื่องพี่แป้งหมี่ ภาพ ชยานนท์ แก้วโกมลมาศ เช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใส ไก่ขันปลุกให้ลุกขึ้นตื่นมา
One morning, when the weather is so nice, Rooster wakes everyone up.
คุณพ่อบอกลูกๆแปรงฟันอาบน้ำเร็วพลัน มากินข้าวกินปลา
The father tells children to go brush their teeth. Hurry up, hurry up, take a shower and come to have breakfast.
คุณแม่ตักข้าวไว้ให้ เป็นข้าวผัดไก่ใส่แครอทคะน้า
The mother prepares rice, fried rice with chicken, carrot and kale.
อีกทั้งผลไม้ก็มี หลายหลายผลหลากสีแสนสะดุดตา
Also, there is fruit with various colors so appealing.
อาหารกลิ่นหอมน่าหม่ำ ข้าวสวยกินอ่ำอ่ำอร่อยไม่รอช้า
Fruit smells good, alluring us to taste. Her sister Khao Suai eats without hesitation.
ค่อยค่อยกินสิจ๊ะลูกแม่ เดี๋ยวติดคอแย่นะจ๊ะลูกจ๋า
Slow down, my baby. You don't want rice to stick in your throat.
ส่วนข้าวหอมกินอย่างใจเย็น แต่ไม่เห็นกินผักเลยนี่นา
Khao Hom eats calmly, but she doesn't eat any vegetables.
เขี่ยผักไปไกลไกล ติดขอบจานไม่อยู่ในสายตา
She removes vegetables away, keep them on the rim of the plate, not even in sight.
กินบ้างลูก ผักมีกากใย ประโยชน์มากมายล้วนได้มีคุณค่า
Eat some vegetables, my baby. There's fiber full of nutritive values.
ข้าวหอมเริ่มจะงอแง บอกคุณพ่อคุณแม่หนูไม่กินดีกว่า
Khao Hom starts to be fretful. She tells her father and mother that she'd rather not eat.
วันหนึ่งข้าวหอมครุ่นคิด ทำไมอึลำบากจัง ได้แต่นั่งบิดไปบิดมา
One day, Khao Hom comes to think in a bathroom, why is it so hard to poop? She sits there with uncomfortable feeling, twisting sideways.
ข้าวหอมออกมาบอกคุณแม่ หนูรู้สึกแย่จังเลยแม่จ๋า
Khao Hom rushed to tell her mother, I feel uncomfortable, mother.
ทำอย่างไรจะขับถ่ายคล่องไม่อึดอัดท้องอย่างที่เป็นมา
How can I poop easily so I won't have to feel uncomfortable as I am now?
นี่คืออาการท้องผูก คุณแม่ปลูกฝังลูกโดยแนะนำว่า
This is called constipation. The mother gives her daughter a lesson by advising.
ดื่มน้ำมาก ๆ ออกกำลังกาย และจะขับถ่ายให้เป็นเวลา
Drink plenty of water, do exercise, and try to poop on a regular basis.
ลดกินของมันของหวาน เพราะอาหารเหล่านี้ย่อยช้า
Reduce the amount of oily food and sweets because these foods are slowly digested.
ลองกินผักและผลไม้ ลูกจะขับถ่ายสบายท้องกว่า
Try to eat vegetables and fruit. You will feel more related, related when you poop.
ลดความอ้วนก็ได้ผลด้วย กินแล้วหุ่นสวยผอมเพรียวเชียวหนา
I can also help you lose weight. Eat lots of vegetables and fruit. Makes you slim and healthy.
ลูกจะไม่ค่อยป่วยไข้ เติบโตสมวัยสดใสร่าเริง
You will rarely get sick. Grow up lively and cheerfully.
เพราะผักผลไม้หลากสีต่างก็มีประโยชน์นานา
Because vegetables and fruit with various colors have all sorts of nutritive benefits.
สีขาวเขียวเหลืองม่วงแดง ช่วยให้แข็งแรงผิวพรรณงามตา
White, green, yellow, purple, and red help you be strong and beautify your skin.
น้องข้าวหอมเริ่มลองกินผัก พี่ข้าวสวยทักว่าเก่งจริงหนา
Khao Hom then starts to eat vegetables. Sister Khao Hom said, Well done.
คุณพ่อคุณแม่รู้สึกภูมิใจ ต่างตบมือให้ยินดีปรีดา
Both her father and mother are proud or are applauding with joy.
ค่ะ จบนิทานเรื่องน้องข้าวหอมไม่ยอมกินผักแล้วนะคะ ที่คุณครูป้าแอนกับคุณครูเบลเล่าไปเมื่อกี้นะคะ พอเด็กๆได้ฟังแล้วเนี่ยคุณครูหวังว่าเด็กๆจะชอบทานผักกันนะคะ เพราะว่าผักเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายเด็กๆมากเลยนะคะ แล้วก็น้องข้าวหอมเนี่ยไม่ยอมทานผักในเรื่องนะคะ ก็เลยขับถ่ายลำบากนะคะทำให้ท้องผูกนะคะ เด็กๆเริ่มนะคะชอบกินผักกันนะคะ แล้วคุณครูป้าแอนกับคุณครูเบลก็จะมาเล่านิทานสนุกๆให้เด็กๆฟังอีกค่ะ วันนี้ ลาก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ